ไปไหนละไอ้หนุ่ม บอกเลยธนูพี่แม่นมาก ธนูพี่แม่นมาก สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ STOMERZ นะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ MC Developcraft นะครับ อยู่กับ <laughs> อยู่ใครบ้างก็พูดหน่อยสิ กูเหงา
เอ็กมอนครับ
โอเคครับผมอยู่กับแม็กซี่นะครับ
แม็กซี่ขา
อยู่กับน้องนิวกับน้องม่อนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเกรียนคน ไม่ได้เกรียนคนหรอกครับ มาเปิดศึกครับ เปิดศึกกับคนทั้งเซิร์ฟนั่นแหละครับผม
กลัวเหรอ
มึงกลัวไหมล่ะ
กลัวเหรอ
กูไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว
ก็ไม่กลัวหรอก เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปไม่กลัว ไม่กลัว
ถ้าไม่กลัวใช่ไหมถ้าไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหมไปเรียงคนเลย เอ้ยเอ้ยครับ ตอนนี้เราอยู่ spawn นะครับ
อ้าวทำไมเขาจะ
ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมของนะฮะ
เปิดศึกกันดีกว่าหิวตีนอ่ะ
เตรียมของกับเปิดศึกคนทั้งเซิร์ฟ
หิวตีน
เนี่ยแหละ
ครับ
วันที่กูรอคอยโปเตโต้มา
ประกาศศึกตั้งแต่ข้างบนเลยป่ะพี่หิวตีนอ่ะครับ
หิวตีนวัยรุ่น
นี่ นี่ นี่นี่นี่
ตีนอ่ะ
มา
โดดเลยโดดเลยเว้ยหนึ่งไอ้นิวไอ้ควาย
พร้อมนะ มาไปเปิด
โอ้ไปแล้ว
เปิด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 
เฮ้ยเนี่ยใครไม่รู้เอาหมดเอาหมด เราได้หมดน็อตอะไรไม่รู้เลยเถอะ
เปิดเปิดเปิดเฮ้ยสวยลุมลุมกระทืบกระทืบมันไอ้ดอทลุมกูไว้เลยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไอ้เหี้ย ยังนัวเลยกูไปละ
ไอ้มอนข้างหลังมอนมอน
กูหนีคนแรกเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กเจ็บไอ้โอ๊กเจ็บไอ้โอ๊กเจ็บ เฮ้ยมันวิ่งหนีพี่ว่ะ
เหี้ย
เฮ้ยอยู่รวมกันอยู่รวม
ไปละ
พี่เอาเดอะน็อตแตกเดอะน็อตแตก
กัน อยู่รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่
แยกกันอยู่เราก็อยู่เหมือนกันพี่เราจะไม่มีวันตาย
รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่กระทืบกระทืบ
กินแอโร่มาแล้วเอ็นเก่ง
ยิงมันยิงมันน้องยิงมัน
ไม่โดนไม่โดนยิงโดนพี่ไม่โดน
ยิงมันน้อง พอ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 เลิกยิง มามาเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นใส่ใส่ใส่
โอ้คุงอะไรครับชื่อระเบิด
ใส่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 หมดใส่หมดใส่ใส่ใส่
โอ้ยแตกโอ้โหกูแตก
เอ้ยเอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเร็วเร็วเร็วจัดการมันจะโอ้ไอ้มอนอยู่ไหนนะมอนมอนอยู่ไหนมอน
ไม่ไหวเลย หมดแล้ว ตายพี่ตายปั๊มของใหม่ตาย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
มึงกระจอกแกวะ
มันเยอะมึงกระทืบมาแล้วอยู่ไหนกันเลย
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่ช่วยอยู่
อยู่ไหนอะ
ไปพี่ไป
เลือดเยอะจังวะ พี่โอพีครับน้อง เออเอาแม่งเอาแม่งเลย
เยอะแล้วพี่ แม่งเลเวลเยอะแล้วไงใครๆเอาตกไป
เออบินไปบินไปบินไปเฮ้ย the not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 
เดอะน็อต เดอะน็อตเดอะน็อต
the not the not
แล้วอ่ะ
เอามานี่ไอ้นิว
เอามันไอ้นิ้วโอกข้างหลังน้อง
มึงปล่อยมันได้ไงเนี่ยนิวเออเออเออเอาไว้เอาไป
ยิง
ลุมลุม
มุดไปแล้วมุดไปแล้ว
ลุม ลุมลุมมันลุมมันดูเลยเอาไป
ยืน
เราไปเลยไปเลย
อุ้ยเยี่ยมจะฆ่ากู
อุ้ยจะตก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 ใจเย็นใจเย็นโปเตโต้กูหายหมดเลยเนี่ยกูตกอ่ะ
โดนยิงโดนแบ็กซี่
หิวตีนวัยรุ่นเรียบร้อยตก
เอ้ย ไปไหน
กลับโอ้ยตัวนี้มีเหวระวังระวัง
เดี๋ยว พี่ว่ามันต้องตามพวกมาเว้ยเฮ้ยมันออกหมดเลยอะ อะไรครับเนี่ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ได้แค่นี้เองครับ อุ้ยพี่กลางอย่างเนี้ยเสือกเอ้ยรออะไรอ่ะ
มาดิมาดิเอาเลยใส่ใส่ใส่
ไปเลยไปเลย
มามามาใส่ใส่ใส่
พี่ดูหน้าครับพี่ดูหน้าครับ
เออเอาเลยมึงก็ใส่ดิมึงก็ใส่ดิมึงรอเหี้ยอะไรอ่ะ
เปิดแล้ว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 
เออมึงก็ใส่ดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ ใส่แม่งเลย
ใส่แล้วพวกเราแม่งหมาหมู่ชัด
เฮ้ยตาย
ไอมอนไอมอนระวังไอมอนหน่อยไปไอมอนหน่อยไป
พี่ตายเลือดเหลือครึ่งใจ เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
เออแต่ก็ตีก็
แตกบ้าแตกบ้า
อุ้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยแตกแตก
จะแตก อุ้ยผมโดนลูกกินแอโร่พี่เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
เฮ้ยพี่จะแตกพี่จะแตกน้อง
โอ้ย พี่จอน
เขาแตกโดนลูกกินแอโร่แตกโอ้โห
พี่มาแล้ว เอาพี่มาแล้ว
โอ้ combo combo ไอ้เหี้ย combo บินอ้าวเรียบร้อย
เอามันเอามันเออออกออกออกให้หมดออกให้หมด
อ่อนหมดเลย
ออกให้หมด